เป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะออกไปทำงานนะครับ แต่ว่าน้องแทนมีเรื่องร้องทุกข์ผมตั้งแต่ตอนเช้าทุกคน คือมันอะไปลงแปลงไถสวนยางเป็นผานสามนะครับ แล้วก็ตรงกลางก็มีกล้วยอีกต่างหาก แถมยังไม่พอดินยังเปียกเพราะว่าฝนเพิ่งตกไปเมื่อคืน ยังไม่พอยังมีสายไฟอยู่ในแปลงอีกนะครับแทนก็บอกพี่โอมมาช่วยหน่อยผมไปไม่ถูกแล้วไม่รู้จะจับยังไงยังไงจัดไถยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูครับว่าถ้าเจอแปลงแบบนี้เราควรจะต้องไถยังไงเนาะ แล้วเราจะมีเทคนิคดีๆอะไรบ้างไอ้น้องแทนจะทำรถติดหล่มหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับทุกคนไป let's go เราก็มาถึงแปลงแล้วครับทุกคน นี่เจ็ดศูนย์ของพิยุทธนะครับ มาทำไมรู้ไหมทุกคน มาลากไอ้น้องแทน น้องแทนมันติดไปแล้วรอบนึง นี่ครับสภาพแปลงก็กล้วยทั้งแปลงเลยนะทุกคน โอ้ยไม่ง่ายเลยครับแปลงนี้ แถมดินก็เปียกครับ <laughs> ลื่น ไม่ง่ายครับกล้วยอ่ะใครว่าเรื่องกล้วยกล้วยนะ ไม่กล้วยนะทุกคน มันลื่น นี่อย่าบ่นไปเลย ไปแทนไป นี่ครับ มาด้วยผาน สามcmt ครับทุกคน อืมศาสตร์ดีมากครับทุกคน นี่ครับ การไถถ้าเกิดเราจะล้มกล้วยออก เราต้องไถด้วยผานสามอย่างเดียวทุกคน ผานเจ็ดมันขุดรากไม่ขึ้นนะครับ เราต้องการความลึกนะ เพื่อจะเอารากของกล้วยเนี่ยขึ้นครับ กล้วยเนี่ยถ้าเราชนให้ล้มนะ ถ้าเราไม่ขุดรากมันขึ้นอ่ะ เดี๋ยวมันก็งอกใหม่ทุกคน ขนาดเราขุดรากนะ มันยังงอกเลยนะทุกคน แปลงแบบนี้เราต้องไถปิดอย่างเดียวทุกคน เราอย่าไถเปิดนะ ถ้าการที่เราจะเอากล้วยออกนะครับ แล้วเราไปไถเปิดร่องมันไถไม่ได้ การที่เราไถเปิดโคนก็คือเราต้องเอาดินเข้าไปหาร่องอกนะครับ แล้วเราเหมือนจะไปถมต้นกล้วยอ่ะ เราไม่ได้ขุดราก เราต้องไถปิดเอาดินเข้ามาโคนนะครับ แล้วก็ไถไปทีละหน้านะ เพื่อเอารากกล้วยออกนะครับ ไปด้านไป ไปด้านไป ไม่ไปครับ ไป ใส่เตาซีครับ เหยียบล็อกกันฟรี อืม อืม ไปแทนไป กล้วยแทนกล้วย เอาแทนเอา เอาเข้าไปแทน จนไปแทน จนไป ข้างหลังก็ซ้ำซ้ำ ครับ โอ้ย อื้อหือลื่น ลื่นลื่นลื่น ก็ได้แล้วอืมเอา อ้าย โอ้ นี่ครับความลึกนะครับก็เกือบกับหัวเข่าแล้วทุกคน มันจะได้เอารากแบบเนี่ยถอนรากถอนโคนขึ้นมาเลยครับ ลื่นลื่น นี่ครับกล้วยมันจุก ผานไม่หมุนเลยครับทุกคนนี่ขนาดเป็นใบผานโค้งนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าการกลับหัวรถมันเป็นงานยากนะครับให้เราไถปิดข้างเปิดข้างก็ได้นะครับก็คือฝั่งเนี้ยเราก็ไถเวียนนะครับไถพลิกก็ไปหาต้นฝั่งนี้แล้วก็กลับมาล่องนู้นนะครับไถพลิกก็มาหาต้นฝั่งเนี้ยคือฝั่งของต้นนี้มันจะเป็นเหมือนปิดปิดโคนเอาดินเข้าไปหาต้นแต่ฝั่งส่วนนี้ก็จะเหมือนเปิดต้นนะครับก็เราก็สามารถไถเวียนแบบนี้ได้มันจะได้เนื้อเหมือนกันทุกคนมันจะไม่เป็นคูตรงกลางมันจะเสมอไปเลยแต่ว่านั่นแหละมันจะเป็นคูข้างเดียวก็ไม่มีปัญหาครับเวลาผ่านเจ็ดเราก็ไถเวียนกลับได้ ทำไม อะไร อีลบเลยเราเออ
ไม่ไหว
เฉยไม่ไหวปื้อ ไม่ไหวยังไง
เปียกเลย
กลับมาก่อนไม่ไหวยังไงผมบอกก่อนเขาข้องใจอยู่ ไถได้อยู่นี่ นี่ได้แล้วลุงจะบอกว่าได้แล้วไอ้นี้ เตียนร้อยแล้วทุกคนดูนี่ครับที่ไถเสร็จไปแล้วนะครับสี่ร่องนะครับก็เนี่ยข้างหนึ่งจะเอาดินไปหาต้นอีกข้างหนึ่งก็จะเปิดเป็นร่องนะครับแล้วเดี๋ยวเวลาผ่านเจ็ดเราก็วิ่งกลับมาเนี่ยวิ่งถมกลับมาร่องนี้นะครับแล้วก็ไปเปิดร่องข้างโน้นแต่มันจะไม่ลึกเพราะว่าผ่านเจ็ดมันกินไม่ลึกเหมือนผ่านสามครับ
แล้วก็จะจันเดี๋ยวลงแล้วนะ
ถ้าจะจัดไม่ได้ต้องผ่านสามแทนที่แบบนี้ แต่วันเบื้อนี้ รู้สึกน้าบ่าวบอกว่าไล่แปดร้อยทั้งสามทั้งเจ็ด ผ่านสามมันไล่ห้าร้อย ผ่านเจ็ดไล่สามร้อย เราได้แล้วเรา
เอาไปเป็นรถเราที่จัน
เว้นไว้เป็นเม็ดนูนที่ต้นยางอ่ะ เราคิดราคาเดียวกับไถดินใหม่เลยอ่ะเออแต่นี่เราเว้นเป็นเม็ดอ่ะ
นี่เราจะจานกับตีแค่นี้
เออเวลาจัดจานมันก็ไถกบมานี่
ว่าเปิดตั้ง
เปิดข้างเออมาเปิดข้างนี้แต่มันจะไม่ลึกไงเพราะว่าเจ็ดจานมันกินไม่ลึกเหมือนจานจ้าเหมือนจานสาม ไปไถต่อไถต่อ อีกกลับอีกแล้วทุกคนโอ้ เออไม่ได้จริงแดนมันทำวันละสี่สูตรจริงๆครับ อืมต่อยแดนต่อย ต่อยแดนต่อย <laughs> ต่อยแดนต่อย โอ้โห ต้นกล้วยมีไว้พุ่งชน ไปแดนไป ไป ต้นกล้วยมีไว้พุ่งชนชน ไป ไป โอ้ย ความแรงไม่ต้องพูดถึงความโหดยกให้น้องแตน ชนแตนชน ตรงนี้เป็นร่องสั้นๆนะครับอาศัยเดินหน้าถอยหลัง มาแทนมามันก็แก้กล้วย มันก็แก้เรื่องกล้วยกล้วย ซับ พุด ฟึบ ไป ตรงไหนไม่โดนหน่อยมาเก็บ ไอ้ใบผานนี่ลงดีจริงๆครับผานสาม ซี เอ็ม ที โอเคครับทุกคนนี่ครับจากลกกล้วยนะครับน้องแทนมันสามารถทำได้ให้เตียนลาบไปแบบนี้เลยนะครับทุกคนอันนี้ก็มันก็มีวิธีไถเนาะใครที่เพิ่งเริ่มทำรถไถใหม่ๆนะครับก็ลองฝึกฝนกันดูมันมีวิธีการไถอยู่ครับไม่มีอะไรยากกับคนที่ยากเพราะเราไม่รู้ถ้าเกิดเรารู้เราก็สามารถทำได้แบบมืออาชีพเลยนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันเนาะแล้วรอชมคลิปหน้าครับว่าเราจะไปทำงานอะไรที่มันมันมันโหดๆกันอีกนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ